ประวัติหลวงปู่ชอบ ฐานสโม พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์แห่งยุค รวบรวมเรียบเรียงโดยครูบากล้วย ธีรภัทโท เสียงอ่านโดย SORAWIT สายสิงห์ ตอนที่ 31 กราบลาองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ออกเที่ยววิเวก หลังออกพรรษาปีพุทธศักราช 2476 หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ท่านกราบลาองค์ท่านหลวงปู่มหาปิ่น ปัญญาพโล และองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ผู้เป็นครูบาอาจารย์ ออกเที่ยววิเวกแสวงหาสถานที่จำพรรษาแห่งอื่น หลวงปู่ชอบแจ้งเจตนาของท่านกับครูบาอาจารย์ทั้งสองว่า กระผมอยากจะเที่ยววิเวกขึ้นเหนือเพื่อตามหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น หลวงปู่สิงห์ถามท่านชอบจะไปเที่ยววิเวกเมืองเหนือกับหมู่คณะท่านใด ท่านตอบหลวงปู่สิงห์ว่า กระผมจะเดินทางขึ้นเหนือลำพังองค์เดียว ถ้าไปกับหมู่คณะแล้วกระผมจะไม่สะดวกในการปฏิบัติ เพราะจะพะวงกับหมู่เพื่อน องค์ท่านหลวงปู่สิงห์จึงอนุญาตให้หลวงปู่ชอบ ท่านเที่ยววิเวกขึ้นเหนือตามหาองค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตโดยลำพังผู้เดียว หลวงปู่ชอบท่านเดินทางออกจากเขตจังหวัดนครราชสีมา เที่ยววิเวกมาทางเขตจังหวัดชัยภูมิ ท่านเที่ยววิเวกเขตจังหวัดชัยภูมิ เช่น ที่ถ้ำวัวแดง อำเภอภักดีชุมพล ถ้ำพญาช้างเผือก อำเภอคอนสาร จากนั้นท่านเดินทางมาเที่ยววิเวกทางเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่อำเภอน้ำหนาว อำเภอหล่มสัก อำเภอหล่มเก่า ที่เขตอำเภอหล่มสัก ท่านมาแวะพักภาวนาที่วัดร้าง บ้านหนองบัว ตำบลสักหลง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาวัดร้างแห่งนี้ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชื่อว่า วัดสันติวัฒนา ปัจจุบันมีหลวงปู่เปรื่อง ฐานังกโร ลูกศิษย์ขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ เป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน พ.ศ. 2535 ท่านถามชาวบ้านหนองบัวว่า วัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้างนานหรือยัง ชาวบ้านบอกท่านว่า วัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว และไม่มีใครทราบว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้แต่สันนิษฐานกันว่า น่าจะสร้างขึ้นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ชาวบ้านบอกที่วัดแห่งนี้ผีดุ เคยมีคนมาขุดหาของเก่า แล้วถูกอำนาจลึกลับอยู่ที่นี่ทำร้ายจนตาย หรือเป็นบ้าเสียสติไปแล้วก็มี ชาวบ้านที่นี่จึงไม่มีใครกล้ามายุ่งกับวัดร้างแห่งนี้ เพราะกลัวภัยอำนาจลึกลับ หลวงปู่ชอบบอกที่วัดร้างบ้านหนองบัว วัดสันติวัฒนา สมัยนั้นมีงูมาก มีทั้งงูขนาดตัวเท่านิ้วก้อย จนถึงตัวใหญ่เท่าแขน เท่าขาของท่าน พวกงูจะพากันอาศัยอยู่ตามซอกอิฐ ซอกหินของโบสถ์เก่า พอกลางคืนอากาศเย็นสบาย งูพวกนี้ก็จะพากันออกมายั่วเยี้ยรอบบริเวณวัด ท่านว่างูบางตัวมันยังเลื้อยขึ้นมานอนเล่นบนตักท่าน ขณะนั่งภาวนา ถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างเราๆ มีงูเลื้อยขึ้นมานอนบนตัก คงตกใจสะเดิดลนลานกันไปแล้ว หลวงปู่ชอบท่านเป็นคนไม่กลัวงู เพราะท่านคุ้นเคยกับนิสัยอสรพิษพวกนี้ดี ท่านบอกอันดับต้นๆ ที่งูมันกัดคนเพราะมันตกใจ จึงฉกกัดเพื่อป้องกันตัวเอง ท่านว่าถ้าเจองูพิษอยู่ใกล้ตัวให้ตั้งสติให้มั่นคง ทำตัวนิ่งๆ อย่าลนลาน งูมันจะหนีไปเอง เพราะมันก็กลัวคนจะทำร้ายมันเหมือนกัน หลวงปู่ชอบพักภาวนาอยู่ที่วัดร้างบ้านหนองบัว อำเภอหล่มสัก ประมาณ 2-3 คืน จากนั้นท่านเที่ยววิเวกไปทางเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เดิมทีท่านตั้งใจจะเดินทางไปเมืองเก่า อำเภอศรีเทพ ท่านเปลี่ยนใจไม่ไปเมืองเก่าศรีเทพ เพราะพบกับหลวงปู่พรหมจิระปุญโญ หลวงปู่พรหมท่านกำลังจะเดินทางขึ้นไปเมืองเหนือ เพื่อตามหาองค์ท่านหลวงปู่มั่น หลวงปู่พรหมท่านชวนหลวงปู่ชอบให้เดินทางไปเชียงใหม่ ตามหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นด้วยกัน หลวงปู่ชอบอยากจะเที่ยววิเวกในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านจึงบอกให้หลวงปู่พรหมขึ้นไปก่อน ท่านจะตามไปในภายหลัง ท่านถามหลวงปู่พรหมมีถ้ำภูดอยที่ไหนบ้างเหมาะแก่การภาวนา หลวงปู่พรหมแนะนำให้หลวงปู่ชอบไปภาวนาที่ถ้ำน้ำบัง ตำบลถ้ำนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงปู่พรหมท่านว่าเจ้าที่ที่นั่นมันดุดี พระเณร เถรชี ผู้ทุศีล จะอยู่ถ้ำนี้ลำบาก พวกเทพภูมิที่นี่เขาชอบพระเณรปฏิบัติตนในทำนองคลองธรรม หลวงปู่ชอบสนใจอยากจะไปภาวนา ท่านจึงถามทางไปถ้ำน้ำบังจากหลวงปู่พรหม ท่านว่าถ้ำน้ำบัง สมัยนั้นลึกลับอาถรรพ์มาก เวลาเดินจงกรมภาวนาสวดมนต์ สาธยายธรรม มักมีเสียงมโหรีปี่พาทย์หรือเสียงชัยโยโห่ร้องอึกทึกทั่วถ้ำผา เรื่องลึกลับแบบนี้ท่านว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมมักจะพบเจอ ท่านบอกเมื่อได้ยินเสียงแบบนี้ ในที่วังเวงอย่าไปกลัว นี่คือการแสดงอนุโมทนาของพวกเทพเทวดาที่เขาอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนั้น เมื่อได้ยินเสียงแบบนี้แล้วให้เราแผ่เมตตาให้ผู้กำเนิดเสียงนั้น เสียงเหล่านี้ก็จะหายไปเอง เสียงมโหรีปี่แคนดังขึ้นในสถานที่ลึกซึ้ง คือการแสดงออกของพวกกายทิพย์ที่เขาสื่อให้เรารู้ บางทีเขาแสดงความยินดีกระทบกายทำให้เราขนลุกขนพองก็มี หลวงปู่ชอบพักภาวนาอยู่ที่ถ้ำน้ำบังประมาณครึ่งเดือน พอคุ้นเคยกับสถานที่แล้ว ท่านก็ออกจากถ้ำน้ำบังแสวงหาที่ภาวนาแห่งใหม่ ท่านถามชาวบ้านน้ำบังว่ามีที่ไหนบ้างที่เหมาะจะพักจำพรรษา ชาวบ้านน้ำบังบอกไม่ไกลจากที่นี่มากเท่าไหร่นัก มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ชื่อถ้ำนายม ที่ถ้ำนายมตอนนี้มีตาผ้าขาวคนหนึ่งชื่อพ่อสง่า พักจำศีลอยู่ที่นั่น หลวงปู่ชอบสนใจในสถานที่ท่านจึงเดินทางไปถ้ำนายมตามที่ชาวบ้านน้ำบังบอก